สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่างกิ่งร้าน Smile IT Service นะคะ วันนี้ก็จะมา แกะเครื่อง HP นะคะ แกะแบตเตอรี่ HP นะคะ รุ่นนี้เป็นi5 Gen 7 นะคะ ซึ่งเป็นรุ่น 13 AB018TU นะคะ เป็นโมเดลนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มแกะกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็ใช้ไขควง4แฉกนะคะ เดี๋ยว รุ่น HP รุ่นนี้นะคะ จะใช้เป็นไขควง6แฉกนะคะ เดี๋ยวเรากลับด้าน ตัวนี้กันเลย เราก็ใช้ไขควง6แฉกนะคะ ไขน็อตฝาหลังเลย น็อตฝาหลังรุ่นนี้นะคะ จะมีแค่4ตัวนะคะ แต่ว่าตัวทั้ง4ตัวจะไม่เท่ากันนะคะ ตัวน็อต ก็จำให้ได้ด้วยว่าตัวน็อตยาวอยู่ตรงไหน นะคะ ฝาหลังตัวนี้นะคะ จะแกะออกมายากหน่อยนะคะ เพราะว่าตัว มันประกบกับ ตัว body เราก็ใช้ เป็น blue stick บางๆ หรือว่าจะใช้เป็นตัวนี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่ม พอใช้ตัวนี้รูดนะคะ พอมันดังขึ้นแก๊กอย่างเงี้ย ก็แสดงว่ามันหลุดออกแล้วนะคะ หรือไม่ก็ใช้ตัวนี้ หลังจากที่ ใช้ออกแล้วเราก็สามารถถอดออกได้เลยนะคะ ไม่มีสายนะคะ รุ่นนี้จะไม่มีสายในฝาหลังนะคะ หรือว่าไม่มีลำโพงติดฝาหลัง หลังจากที่เรา ถอดฝาลังออกแล้วนะคะ เราก็ทำใช้บลูสติ๊กนะคะ ในการถอดตัวแบตเตอรี่ออก เราจะใช้การถอดแบตเตอรี่ออกก่อน เพื่อไม่ให้ไฟเนี่ยเข้าไปช็อตตัวอื่นนะคะ นี่หลังจากเรา ถอดตัวขั้วแบตเตอรี่ออกแล้วนะคะ เราก็ทำการใช้น็อต4แฉกนะคะ ไขตัว น็อตแบตเตอรี่นะคะ จะมีอยู่4ตัวนะคะ แล้วก็ไข4ตัวเลยนะคะ หลังจากไขน็อตออกแล้วนะคะ เราก็ทำการยกแบตเตอรี่ออก นี่ ก็ยกออกมาแบบนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นด้านในนะคะของตัวเครื่อง นะคะ นี่ คลิปนี้นะคะก็สำหรับใครนะคะ เป็นคนที่อยากเปลี่ยน ตัวแบตเตอรี่เองนะคะ ก็สามารถดูคลิปนี้ได้นะคะสำหรับรุ่น HP รุ่นนี้นะคะ วันนี้ช่างกิ่งก็ขอฝากร้าน Smile IT Service ด้วยนะคะ ร้าน Smile IT Service จะมีอยู่ 3 สาขานะคะ จะมีสาขาเมกะบางนา Terminal 21 Asok นะคะหรือว่าจะเป็น Union Mall สาขาลาดพร้าวนะคะ ก็สามารถ เข้ามาติดต่อสอบถามกันได้เลยนะคะ วันนี้ช่างกิ่งขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ